สวนกระแสของแพงเปิดร้านขายแกงถ้วยละ10 บาท แต่รสชาติไม่ธรรมดาแถมข้าวตักแบบไม่อั้น แม้ข้าวสารและวัตถุดิบหลายอย่างจะปรับราคาสูงขึ้นแต่ร้านขายข้าวแกง10 บาทก็ยังมีอยู่จริงแถมข้าวสวยตักเติมได้แบบไม่อั้นสวนกระแสของแพงเจ้าของร้านสายบุญเผยอยากช่วยให้ผู้มีรายได้น้อยอิ่มท้อง ผู้สื่อข่าวรายงานว่าบรรยากาศที่ร้านขายข้าวแกง10 บาทตั้งอยู่ริมถนนบางพลี ตำรุภายในตลาดโชคอำนวยตำบลแพรกษาใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ โดยบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักมี ลูกค้าเดินทางมารับประทานอาหารกันเป็นจำนวนมากโดยแต่ละวันทางร้านจะมีเมนูให้เลือกหลากหลาย สำหรับเมนูของร้านก็จะทำกับข้าววันละ 13 ถึง 15 เมนูสลับสับเปลี่ยนกันไปโดยทางร้านใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพแต่ตักขายในราคาแค่10 บาทซึ่งเป็นทางเลือกให้ลูกค้าออกแนวสไตล์บุฟเฟ่ต์อยากกินอะไรก็ยกถ้วยไปกินได้เลยเน้นปริมาณเยอะให้ทุกคนได้อิ่มท้องตักข้าวแบบไม่อั้นไม่อิ่มก็เติมได้อีกสำหรับข้าวสารจานแรกที่10 บาทหากใครไม่อิ่มก็สามารถลุกขึ้นไปตักเพิ่มเติมได้อีกชนิดไม่อั้นนอกจากนี้แล้วยังมีน้ำดื่มน้ำแข็งไว้คอยบริการโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมขณะที่ลูกค้าหลายคนที่มานั่งรับประทานในร้านขายข้าวแกงแห่งนี้ต่างก็พูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่ารสชาติอร่อยส่วนราคาก็คุ้มค่ามีอาหารให้เลือกหลายหลายอย่างและยังอร่อยถูกปากอีกด้วยแถมปริมาณในแต่ละถ้วยก็กำลังพอดีรับประทานไม่มากไม่น้อยเกินไป นางสาวราพีพันธ์จันทร์สุกุณีอายุ39 ปีเจ้าของร้านขายข้าวแกง10 บาทได้เปิดเผยว่าปกติแล้วทางครอบครัวก็ชอบทำบุญอยู่แล้วและมาเห็นช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยจะดีจึงอยากให้คนที่มีรายได้น้อยในละแวกใกล้เคียงพื้นที่นี้ได้กินของถูกของดีและของอร่อยในราคาที่ประหยัดเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันโดยทางร้านเราคิดราคากับข้าวถ้วยละ10 บาททุกอย่างทุกเมนูรวมทั้งข้าวสวยคิดเพียงแค่จานแรกจานละ10 บาทหากรับประทานไม่อิ่มก็สามารถมาตักรับประทานได้แบบไม่อั้น และถามว่าจะเอากำไรที่ไหนยอมรับว่าได้กำไรบ้างเพียงเล็กน้อยแต่ก็ยังถือว่ามีกำไรอยู่ อย่างที่บอกว่าอยากให้ทุกคนได้กินของอร่อยปกติเราเคยไปรับประทานร้านแบบทั่วไป จานละ 40-50 บาท เราก็จะได้ทานแค่อย่างเดียว จึงอยากให้ลูกค้ามีตัวเลือกที่หลากหลายสามารถรับประทานข้าวและกับข้าวในราคา 50 บาท แต่รับประทานได้หลายอย่าง ปริมาณอาจจะอย่างละนิดละหน่อย แต่ก็ได้กินหลายอย่างลูกค้าก็จะแฮปปี้ฝ่า และทางร้านเราก็พอได้กำไรนิดหน่อย พอแล้วก็อย่างที่บอกว่าเราชอบทำบุญกันอยู่แล้ว ถือว่าเราช่วยกัน ไม่ได้หวังเอากำไรอะไรมากมาย แค่พออยู่ พอกิน พอได้ และก็พอใจ ซึ่งก็ได้รับการต้อนรับจากลูกค้าเป็นอย่างดี ก็อย่างที่บอกว่าลูกค้าได้กินอิ่มและได้เห็นอะไรที่หลากหลายขึ้น รสชาติของอาหารลูกค้าก็บอกว่าอร่อย รสชาติใช้ได้ โดยทางร้านของตนจะเน้นขายเป็นถ้วยถ้วยละ 10 บาท ไม่มีราดข้าว ส่วนแกงถุงห่อกลับบ้าน ราดแกง2อย่างราคา 30 บาท โดยทางร้านใช้วิธีลดต้นทุนด้วยการจ่ายตลาดเองทำอาหารเอง และคัดสรรวัตถุดิบที่ตนรับประทานทุกวันมาขายให้กับลูกค้า แม้ข้าวสารเรายังใช้ข้าวหอมมะลิมาให้ลูกค้าได้รับประทานกัน โดยทางเราจะเปิดร้านตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไปจนถึงเวลา 14 นาฬิกาของทุกวัน และตำแหน่งของร้านที่อยู่ในตลาดโชคอำนวย ถนนตำรุบางพลี สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 064 975 0555
ก็ปกติเราก็จะชอบทำบุญอะไรทุกปีอยู่แล้วอะค่ะเราเห็นช่วงนี้เศรษฐกิจมันไม่ค่อยจะดี ก็อยากให้ คนแถวเนี้ยค่ะ ได้กินของถูกของดีของอร่อยในราคาที่ประหยัดเหมือนเป็นการช่วยเหลือกันนะคะ
แล้วราคาเราแค่ถ้วยละ10 บาทเนี่ยเรากำไรตรงไหน
กำไรก็อาจจะได้นิดหน่อยนิดหน่อย แต่ก็อยากให้ก็อย่างที่บอกว่าอยากให้ทุกคนได้กินของอร่อย คือปกติเราไปกินร้านแบบ ร้านปกติทั่วไป40-50เนี่ยเราก็ได้แค่อย่างเดียวใช่ไหมคะ ก็อยากให้ลูกค้าได้มีตัวเลือกที่หลากหลาย10 บาท อย่างสมมติ50 บาทก็อาจจะได้ กลับสัก5ถ้วยอะไรอย่างเงี้ยได้กินของเยอะๆกว่าปกติอะค่ะ
อืมได้มี ได้กินที่ของหลาย
หลากหลาย
ขึ้น
ได้กินหลากหลายขึ้น
ขึ้น
ปริมาณอาจจะอย่างละนิดอย่างละหน่อยแต่ได้กินหลายอย่างก็ ลูกค้าก็จะ happy กว่าค่ะ
เรากำไรตรงไหน
กำไรตรงไหนก็พอได้นิดหน่อย ก็อย่างที่บอกว่าเราก็ชอบทำบุญก็ถือว่าช่วยๆกัน
อ๋อ
ไม่ได้หวังว่าอะไรเยอะแยะเลยนะคะ
แล้วผล feedback ของลูกค้าตอบการตอบรับเป็นไงบ้างครับ
ผลการตอบรับดีมากค่ะ เพราะอย่างที่บอกว่าลูกค้าได้อิ่มได้กินอะไรที่หลากหลายขึ้น เยอะขึ้น รสชาติลูกค้า ก็ชมหลายคนเลยค่ะว่าอร่อย
อืม
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่6 โมงเช้าถึงบ่าย 2ค่ะ
ร้านอยู่ตรงไหน
ร้านอยู่ที่ตลาดโชคอำนวยนะคะ ถนนตำหรุบางพลี ค่ะ
News24 เดียวสราวุธคงศิลป์ภาพข่าว นิราชทิพย์ศรีรายงาน